บีเอสเธอร์สวยสะกดทุกสายตาในชุดเจ้าสาว แต่เดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่ชุดแต่งงานจริงๆใช่ไหม บีใครเห็นเป็นต้องร้องว้าว กับภาพล่าสุดของนางเอกสาวสวยเอสเธอร์สุปรีย์ลีลาที่ทำเอาอินสตาแกรมแทบลุกเป็นไฟ เพราะออร่าความสวยเปล่งประกายสุดๆ จนอดใจไม่ไหวต้องกดไลค์ให้รัวๆเลยค่ะ ภาพที่ว่านั้นเป็นภาพของเอสเธอร์ในชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องราวกับนางฟ้าจุติมาเลยทีเดียวใบหน้าหวานๆที่แต้มด้วยรอยยิ้มน้อยๆยิ่งขับเน้นความน่ารักน่าเอ็นดูเข้าไปอีกเอสเธอร์ยังเพิ่มความน่ารักด้วยการใส่อีโมจิรูปหัวใจสีน้ำตาลประกอบกับภาพดูแล้วอบอุ่นหัวใจมากๆเลยค่ะ บีแต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือบีหลังจากที่แฟนหนุ่มสุดหล่ออย่างเคนภูภูมิได้เห็นภาพนี้ก็ไม่รอช้ารีบเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในทันทีว่าสวยยยพร้อมอีโมจิรูปหัวใจเต็มไปหมดเห็นแล้วก็รู้เลยว่าคลั่งรักขนาดไหน แน่นอนว่าคอมเมนต์ใต้ภาพไม่ได้มีแค่เคนเท่านั้นแฟนๆต่างก็เข้ามาแสดงความชื่นชมในความสวยของเอสเธอร์กันอย่างล้นหลามหลายคนยังพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากจะเห็นเอสเธอร์ในชุดเจ้าสาวจริงๆเร็วๆและรอลุ้นอยากได้ยินข่าวดีของทั้งคู่ในอนาคตอันใกล้นี้อ้างอิงจากข่าว https://www.sanook.com/news/ บีแต่ตรงนี้แหละที่เริ่มน่าคิดบีหลายคนอาจจะมองว่านี่เป็นแค่การถ่ายแบบหรือการทำงานแต่ก็มีอีกหลายคนที่แอบลุ้นว่าจะเป็นการบอกใบ้ข่าวดีหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็ดูหวานชื่นกันมากๆแถมยังคบหากันมานานพอสมควรแล้วด้วย บีประเด็นคือบีคุณคิดว่าภาพนี้เป็นแค่การถ่ายแบบธรรมดาหรือว่าเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างจากเอสเธอร์และเคนกันแน่แล้วคุณอยากเห็นทั้งคู่สละโสดกันเมื่อไหร่มาแชร์ความคิดเห็นกันได้เลยนะคะหรือใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับคู่นี้ก็มาแบ่งปันกันได้เลยค่ะเผื่อจะมีข่าวดีให้เราได้ร่วมแสดงความยินดีกันเร็วๆนี้นะคะ